เป่าออกแล้วจะสูบเป่า
มโนรามาทอนั้นที่สปีกแล้วกันมา จังมโนลานั้น สิเชิญวน อยู่ทางฟ้า
พ่ออาจารย์พ่อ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 
บัดนี้ข้าจะกล่าวบทไปถึงสิ้นใสผู้องอาจ
เศร้านะ เขาเศร้าเห็นเนี่ย
เนี่ย
ตัวนี้ว่าลงไปเล่นน้ำมาขอแล้วมันตอดจับตอดอยู่นั่น
คนจะเศร้า
นี่แหละ
พวกเจ้าเลยเป็นตัวเดิม
เป็นนางเอกแล้วเนาะ
ฮะ
นางเอก
นางเอกนางเอกเลี้ยงผ่าทำไมบ่
ที่พักนางเอกเลี้ยงหานะไหม
มันมีปีกมั้ง
มันมาเป็นนางเอกเนี่ยโอ้ยก็เบิ่งซุ่มได้ไปหยังซุ่มได้ไปหยังเนี่ย
เป็นอย่าง
มโนราจะไปเล่นน้ำสารหลวงมโนดา
มโนรา อุ้ยพูดพระเอกขนาด
ใช่เนี่ย มโนราจะไปเล่นน้ำสารหลวงมโนดาพี่น้องเอ้ย สายตาฟาดพ่อเจ้า นี่มึง สายตาฟาดลอยพ่อเจ้า ลิ้นเผาที่สูบซ่า
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย โอ้โหเพ่มาใส่
พระเอกที่นี่
นี่แหละพระเอก
โอ้ยแล้วก็เป็นผู้อื่นมาได้จี
โอ้ก็จะเห็นแหลมทองกับทิงเกี่ยว
เนี่ย
นี่แหลมทองโนนสัง
เฮ้ยอะไรแหลมท้องเลย พญาบ้านนอน พี่
สุดเป็นว่า
ธรรมดาแล้วมาบ้านพี่น้อง พี่น้องไปหลายที่หนังเนี่ย
เนี่ย
อืม
ผู้ใดพี่น้องเจ้า
ที่นี่แล้ว
ไปล่ะ
เอาขอเสียงท่านตำบลหนองเลี้ยหน่อยเร็ว
โอ้เหมือนตำบลนี่แหละครับ
บ่มาหลาย อ่า บ้านหนองกรุงจางผางเลยเป็นหนองกรุงจางผาง
มิด
มี
มิดจัดบ่มาหลาย
ดี
อาสร้าง
พี่น้องบ้านพองโอ้โห
ฝากความไปหาพี่น้องบ้านหนองกรุงจางผางเลยแล้ว
แม่ยัง
คือคือหอดเพิ่นแห้งสิ
จ้างแกหมอลำจะสิเบิ่งแต่งานเพิ่นหลาย
ไม่
เจ้าบอกว่าไปสิว่าสิล่ะเพิ่นเลยบ่เฮ
เอาเจ้า เอาเจ้ารับรับเองก็ได้ฟังเองก็ได้เด้อบ้านน้องเวียนฟัง
พี่ พี่โทนอ่ะ มาดูอีนี่
โอ้ยมันนางไงเว้ย
โอ้ มันเหลือสักทีที่ว่า
เศร้าเนี่ย
โอ้ยอย่าไปหยุมไปแล้วตอนนั้น
โอ้ยถือว่าบุญหลายสายเงาหรอพ่อเอ้ย
เป็นอย่างแค่ว่ากัน
พี่ เป็นจังไหนลูกเต้าหมอกระบอกสุกลงไป
สูงแล้วล่ะนางเอ้ยแต่ว่ากินบ่ได้แพงไว้พอกับแม่มึง แก่แก่เหลี่ยมเบิดมือปากเขากินเวียน มานี่ปอบนี่ล่ะ
พ่อกับแม่เคยเพิ่นพ่อกินมากระเบา
กินน้ำ
เพิ่นกินไปผักข้าวไปขึ้นให้นะ
กูจะตีตามปาก
โอ้ย ออกจะน่ารักนี่สิทางลงจะเตะ
แล้วเธอนี่เรียนเป็นตัวไหนนะ
น้ำมโนราจ้า
กูสวนเลยได้บ่าเนี่ย
เราพี่เล่นเป็นตัวไหนสนะ
พาไปมานี่แม่ มาโนราแม่มึงจีคนละกันมึงมาฟังจี
ก็ได้เล่นมโนราสิ
เจ้าก็ว่าฟังแล้วโพโลกพี่เล่ไปหนังอ่ะ
เออมาล่าโลก
เออ
เออ
อ่าอุ้ยนี่เนี่ยนี่นะนี่ละ
เนี่ยนั่นแหละกล้วยมาฝากพ่อมาเนี่ย
นี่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  พี่ พอพี่มากระเบาเกากล้วยนี่นะทุกเรา
กล้วยเนี่ยเขาไว้แต่ตักบาตรเฮียน
เอาบอกตักบาตรเทียนไข่
พ่อข้าวต้มตักบาตรเฮียนแม่มึง
เออบ่ฟังบ่บ่หนึ่งเขารับเรียงพระอภัยมณีเป่าปีผีเสื้อสมุทรออกมา
แม่บอก บอกว่าเนี่ย
อุ้ยเว้ยเอาเป่าพอเป่า
เอาเอา
ออกมาแล้วก็กินเลย
เอาตัวที่ภาคเรื่องให้
เอากินก็ยังกินอยู่นั่นนี่มันเห็นกล้วยบ่ได้อีหลีนะคน
ลองมึงกันแล้วกันหมดได้
อยากให้กินเลยเบิ่ง อ่ะเอามีมาไป
ในขณะข้างนี้ พ่อใหญ่แหลมกำลังสูบซ่า
แม่งตีกูเอาพี่
ในขณะที่พระอภัยมณีเป่าปีนั้น เสียงปีของพระอภัยมณี ดังก้องกังวานไปตามกระแสลมถึงหูของนางผีเสื้อสมุทร นางได้ออกติดตามหาความรักด้วยความโอดโอยคร่ำครวญ นางผีเสื้อสมุทร นางตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า สามีของนางจะต้องเป็นพระอภัยมณีเพียงผู้เดียว โอ้ยมีอุปกรณ์การเกษตร
รถไถบ่
ควาย
เวลาแทบลาบัวเถอะ
มึงจะออกมามันมีชีวิตชีวาเนี่ยสา
ออกมามีชีวิตได้ไหมข่อยยังศูนย์อยู่
สูแน่
นี่ว่าศูนย์อะไรข่อยมาหอดตั้งหมู่บ้านหนึ่งเห็นปะ
เออ
เด็กน้อยก็เต็มโรงเรียนผู้เฒ่าก็เต็มอยู่
เออ
ข่อยย่างลงรถวัดก็เลยถามข่อยว่าลามารับสาวน้อยบอกพะนะ
เออ
ข่อยได้ว่าจ้าสาวน้อยแม่พะนะ ปัจจุบันข่อยตอบว่ายังไงหัว
เพิ่นตอบว่าไหน
สาวน้อยแม่เหมือนมิตรผู้ใหญ่ๆใช่ปะนะ
เพิ่นเพิ่นเลี้ยงดีเพิ่นเลี้ยงดี
ทัดหาเสียงก็จับข่อยไว้แม่มันก็เลยเกิดบอกข่อยว่า จูนหลายช่วงข่อยว่าผู้ใหญ่มา
เอาเพิ่นเลี้ยงดีได้ว่าวันเก็บแปวเพิ่นเลี้ยงซะนั่น
ไปร้านหาทะเลมันมา
ลาดหน้าทะเลเห็นไหม
ทายล้มกุ้งกุ้งกับปลาหมึกเต็มอยู่
เออ
ข่อยได้งานไปตักว่าถึงงานฮอด
ไม่ยังไง
เดี๋ยวจะพักไว้ข่อยได้กินผักได้พัก
แต่กูว่าสอยอยู่ของกูได้กินได้ผักคือกัน
กุ้งกับปลาหมึกโตน้ำนี้ไปละ ไม่ได้แตกแดก
กูนั่นปล่อยอยู่กูได้กินได้ผักคือกัน
ว่าไม่ได้กินไม่ได้กิน
ขอบคุณเจ๊แป๋ว
โอ้ยคนก็หลายแต่ว่า
ไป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 เขามาไหม
ฮะ
ไปเขามาไหม
เอาไหมล่ะบ่
เออ
โอ้ยมันก็เมื่อยอยู่เลย
มึงฟังบทบาทให้ดีผีเสื้อสมุนเนี่ยติดตามหาผัวเนี่ยสิมันยังเจ๊แจ๊คือมึงมันสิฮอดใส่หลักว่านะ
บ่ท่านกินแล้ว
ว่าทำจริงมึงต้องออกแล้วเนี่ยว่าคิดชีวิตไหมชีวิตนี้เรามีแค่ผัวเพียงคนเดียว
กับภาคดีๆแล้วแบบอีภาคมึง
นะ ผัวต้องมาก่อน
ภาคดีๆ
นะ
เออ
เป่า ในขณะครั้งนั้น นางผีเสื้อสมุทรออกติดตามหาไพวันนี้แล้วก็คิดติดมากับไอ้บัว จากนั้น นางผีเสื้อสมุทรแล่นกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาหาผัวรักของนางหาที่ไหนก็บ่เห็นนางนี่โกรธแค้นโมโหแล่นหาผัวแล่น
สมน้ำหนามันว่าหวาน
แน่นี่ก็บ่
เอาขึ้นมาให้มันเห็นยัง
ไม่ใช่ล่ะ
ไม่มันเห็นยัง จีบเลย จีบเลย ตายบ่บังหน้าบังหลัง
ไม่เจ้าให้คอยมาเลย
มึงลงเหล่าว่า เอา หามัน กูเรียนยังไง
ไหนล่ะ อ่า
ขึ้นมาก
เนี่ย
ขึ้นมา
แล้วเขาไปนั่งข้างในหรอด้วยเจ้าก็เห็นดอกหมอลำน่ะ
จะไปอยากเอาเงิน
นั่งอยู่ยังสิไหม ที่เห็นหมอลำเหลือปวดคอตายเหรอ
คนหลายมันคนหลาย
เฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้ ใส่เก้าอี้ให้มีประโยชน์
กูลืมไป
เออ ยังไม่เป็นโคเว้ย นี่
ไป
แล้วก็
แน่แน่
ยังไง
แล้วเก้าอี้กูล่ะ
ไปเอามาให้แล้ว
มันกับมีขามันก็ขึ้นมาเอา
เออเลิกเท่เท่ไม่เอา
บอก ไม่แล้วเสียเวลา
ก็เห็นแม่ครับ
มึงสิขึ้นแม่ไหนบ้าง
อันนี้คืออะไรกัน
มึงสิขึ้นแม่ไหนบ้าง ดึงนะโอ้ยกูก็บอก
อุ้ยมันคือป่าโลมากเคยตื้นเดียว
เออ เรียนกันนี่กันยังก็หัวอยู่นะ
ในขณะพักนั้น
ไปมาเลย
นางผีเสื้อสมุทรมองเห็นพระอภัยมณีนางจะเข้าไปสวมก่อนสวมก่อนดูปากดูนี่เรียกที่แถวเรียกที่แถวกู
โอ๊ย พระเอกรุ่นแบบเต้นหวานหัวมันก็เลยแยกออกจากอุดรถูกไหม เอาแล้วแยกนะ บ้านเราเราเจ็บเจ็บลูก
อีห่ายองข้อมึง
ไม่ได้
มึงไม่อยากกูไอ้คนเชี่ยวเด้อ
ตายไม่เอาตาย
อุ้ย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 ออกมาตีนะตีนี่ตีเท่าตีแค่
เอาที่นี่ว่าสั่น
ตีว่ากูเท่าขาพ่อมึงตีเปี้ย
แม่ ไอ้จะเป็นตีแม่ก่อนนะ
เอากูก็มีค่อยอยู่ตัว
ไปไปไปเลยนะ
ไปขึ้นพอพี่เว้ยดีไหมล่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอนเตอร์เทนเมนต์ ภูมิใจเสนอ สองหนุ่มวัยแบบ เขาเดินทางจากเขาเลียงสา เพื่อตามหาสิทธิ คนที่เดินเอาก่อน เขาชื่ออาเกีย
อยากนะ
เกียกส่ง
โอ้ ปากกาบอกว่าอย่างนั้นเหรอ ไม่อยาก ไม่อยากนั่งยกหัวเสาว่า อะไรเงี้ยมาหัน กูแต่ว่านะ ถ้าไม่คิดใจหัวเลยความเสืออยู่แม่เจ้ากระได
เจ้าจำมือนี่วางไหนวัน
ไปไหน
เอาบอกเขารับไม่แม่กินเลย
โอ๊ย ไอ้โอ้
ปากว่าเอ้ยป่านนั้น เพราะว่าคนมีกระแส มันมีมันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยไปจัดระเบียบแล้วมันอีกแปด มันถือหัวปลาควาหน่อยก็ได้เลย
โอ้มันว่าปากควายมันปลาบึกแล้วหลุด
เอาเอา
โอ้ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงอุดรแล้ว
อุดร
อันนี้
เนี่ยเนี่ยนะ กูบ้างนะครับมัน กูเคยคิดพ่อตั้งแต่สมัยยี่สิบปีขึ้นหลังเขาเอาใส่หลังคาขึ้นรถไปขายยาไหม
ว่า
โอ้ เอาเอาเอาติ๊ง
ว่า
เอา ติ๊งติ๊งติ๊ง
เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ใจเราคือเอียงบัดพอจะหลอด
ไม่ยัง
เจ้าเห็นผมจึงเบียดบ่
เอากล้วยไปกินทำไมจะแหลมไป
ยาเนี่ยเบิ่งตามาตารถเนี่ย
ตาเรือ
ตาเนี่ย
เออในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงอุดรแล้ว
อุดรบ้าใช่เลยนี่แม่
เอียงสิ
โอ้ยอำเภอหนองสังจังหวัดหนองบัวลำพู
มืดตา
หนองบัวลำพู
เออ
เออในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงหนองบัวลำพูแล้วสิดาว
เอียงก่อนมันสิวางเลยก่อน
ตัวจังไหนก่อน
สีเงา
ย่าแม่ที่สั่นเนี่ย
สามสิบแม่ กี่ได้แล้วเนี่ย
อย่าอย่าเพิ่งมา
อย่าเด้อ
ว่ามันหมาอยู่ใต้กู
ใจเย็นใจเย็น
ไม่รู้เลยเนี่ย
เออ
เอาเกี่ยวเลยนะ
เอา
อย่าเข้าไป
สิพี่ ไปกับพวกฉันไหม
ไปไหน
ไปตามหาพระไตรปิฎก
ไปไหม
อุ้ย จูก็มาจูปากกันเลยจูยังไง
โอ้ย สี่ไปไหม ไม่ไป
ทำไมไม่ไป
กูเหม็นปากมึง
โอ้ย
เข้าไปเข้าไปไป
จะไปไม่ไป
เอาแท็กซี่เอาสิ
เอาจากไหน
อาดเอา
ตาย
อาด ฟัน โอ้ฟันอมฉี่ว่ากันอร่อยเว้ย อมฉี่ว่าว่าดิ ไปไหนนะ
ไปตามหาพระไตรปิฎกอยู่อำเภอศรีชมพู
ไม่ไปฉันขี้เกียจ
สีชมพูแม่งยังชมพูทวีป
อ๋ออยู่อยู่ชมพูทวีปเออนั่นแหละจะไปอำเภออ่าชมพูทวีป จะไปไหม
ตายแล้วก็เนี่ยแหลมเหม็น
เป็นไง
ไม่ไป
เอาทำไมอาดดังอ่ะ
เหม็นปาก ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ทำไมจะไม่ไป
เอาขี้เกียจไป
ถ้าไม่ไปแล้วนั่นว่าแล้วว่า ทำไมไปแล้วโดนคาถานะ โอ้ยเนาะ ก็เลยถือว่าขังเนาะ
เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย